ข้อ4นะลักษณะของปล่องไฟเสาไฟฟ้าแรงสูง รูปลักษณ์ของธาตุไฟต่างๆ อันนี้เห็นชัดนะมันก็จะเป็นตัวแทนของธาตุไฟที่อยู่ใกล้และเรามองเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราบอกแล้วว่าระยะทางแค่ไหนใช่ไหมอาจารย์บอกว่าประมาณ50เมตรถึง100เมตรถึงจะ พ้นจากอิทธิพลของสิ่งเหล่านี้ แต่มีแต่อีกนะแต่ถ้าเรามองแล้วในสายตาเรารู้สึกไม่สบายใจไอ้นั้นก็ยังถือว่าเป็นพิฆาตอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเวลาเขาแก้ไขคือเขาอาจจะใช้วิธีการบัง ไม่ให้เห็น เช่นปลูกต้นไม้ อย่างเช่นเราปลูกที่บ้านภูเขาปลูกต้นไผ่ล้อมไว้เพื่อเราบังไม่ให้เราเห็นสภาพแวดล้อมข้างนอก เวลาเขาตัดต้นไม้ไม่สวยเวลาเขาเอาอันนู้นมาตั้งเอานี่มาตั้งเราจะได้ไม่ต้องเห็น อันนี้เรียกว่าไม่เห็นเหมือนไม่มีเราต้องสร้างบรรยากาศรอบบ้านเราเราควบคุมได้แค่นี้ นอกบ้านเราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปแตะ นะอันนี้เขาเรียกว่าการแก้ไข อีกอันหนึ่งพิฆาตที่รูปลักษณ์เสมือนอาวุธหรือสัตว์ร้าย อันนี้ก็จะเห็นทั่วๆไป เวลาท่านอาจารย์พูดถึงก็จะพูดถึงอะไรระแนงไม้ ที่ ในหมู่บ้านจัดสรรบ้านเพื่อนชอบทำต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวัสดุไหนที่มันยื่นออกมามันมีรูปทรงเหมือนปากกระบอกปืนอันนั้นก็เป็นพิฆาตหมดเลย อย่างเช่นตึกแถว ตึกแถวเนี่ยเราจะเห็นว่าบริเวณชั้น ลอย เขาจะทำท่อระบายน้ำไว้ ใช่ไหมสมัยก่อนเขาจะใส่เหมือนท่อ PVC ไว้กลมๆเป็นการระบายน้ำออกมามันก็จะเหมือนกับปากกระบอกปืนเนี่ยที่เอาไว้ยิงกัน นะหรือ ที่เราเห็นบ่อยๆก็จะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากการ ทำ ตกแต่งสวน หรืออีกอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์ห้ามอยู่นานเกิน1 ปีก็คือไม้ค้ำต้นไม้ ดูพี่ เวลาเราทำไม้ค้ำไม้ล้อมต้นไม้มาแล้วก็ค้ำไม้ค้ำ ถ้ามันมีปลายท่อปลายท่อนไม้ที่มันพุ่งเข้ามาบ้านเราอะ ลักษณะที่มันเป็นกลมๆแบบนี้อันนี้ก็เป็นพิฆาตเหมือนกันเหมือนโดนยิง ฝาท่อหรือว่าเราเอาท่อไปวาง กองท่อไว้หรือว่ากองไม้ที่มันมีท่อแบบนี้ลักษณะที่มองแล้วเหมือนอาวุธปืนอย่างนี้ ก็เป็นพิฆาตเหมือนกัน หรือที่เราเห็นเป็นอาวุธปืนเลยเช่นรูป ทรงของ เรือรบเวลาเราเอาเรือไปแต่งบ้านอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีปากกระบอกปืนใหญ่ นึกออกไหมถ้าใครเคยเห็นเรือรบแต่งบ้านมันจะมี ปืนเล็กๆเล็กๆเต็มเลยไอ้นั้นก็เป็นพิฆาตเหมือนกัน เราเคยไปตรวจบ้านหนึ่งบ้านเขาใหญ่มากแล้วเขามีไอ้เรือเนี่ยโชว์ตรงชานพักบันได เป็นเรือรบอังกฤษปืนใหญ่เพียบเลยเนี่ยอาจารย์บอกอย่างเงี้ยแล้วข้างบนคือห้องนอนห้องนอนคือคลังสมบัติฉะนั้นพลังที่มันจะขึ้นไปมันขึ้นไปไม่ได้มันถูก ไอ้กระบอกปืนเล็กๆเนี่ยทำลาย เพราะฉะนั้นพลังไม่สามารถจะขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นในการซื้อหาหรือว่าเอาอะไรมาจัดบ้านต้องดูด้วยมีรูปทรงของอาวุธไหมมีรูปทรงของ การที่เป็นพิฆาตไหมเราก็จะไม่ใช้ไม่เลือกใช้ นะ แต่ในลักษณะเนี้ยที่อาจารย์พาเราไปดูก็คือเราจะเห็นในการใช้ที่คาสิโน จำได้ไหม ที่เวเนเชียน ก่อนที่ทางที่คนจะเข้าไปในคาสิโนเขาจะ มีกล้องเหมือนกล้องที่เราไว้จับเนี่ยกล้อง วงจรปิดอะ แต่เขาแทนที่จะทำกล้องธรรมดาใช่ไหมเขาก็ทำเหมือนด้ามปืนแล้วก็มีกล้องเหมือน sniper ที่มีกล้องส่องติดอยู่เต็มเลย แล้วก็เจาะจงว่าทางเข้าออกของคาสิโนด้วย หนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยเขานั่นแหละเขาก็จะได้เห็นใครเข้าใครออกใช่ไหมแต่สองคือแทนที่จะติดดีๆใช่ไหมแต่รูปลักษณ์มันเป็นปืน มันก็เป็นการพิฆาตคนที่เข้าออกคาสิโนเหมือนกันทำให้เสียหายในเรื่องของพลัง นี่คือตัวอย่าง อ่ะส่วนอีกอันหนึ่ง อ๋อแล้วเหมือนสัตว์เนี่ยก็คือ ถ้าเหมือนสัตว์ร้ายเนี่ยนะเราจะเห็นเวลาถ้าจะพูดถึงก็คือ พิฆาตหัวเสือ เคยได้ยินไหม โครงสร้าง ใดๆก็ตามที่เรามองเห็นจากหน้าบ้าน แล้วมันมีลักษณะที่เหมือนกับ หัวสัตว์อ่ะ ส่วนใหญ่รูปลักษณ์แบบนี้มันจะเป็นพวกศาลเจ้า เหมือนเป็นหน้าเสือเลยพอดีพวกเรา เดี๋ยวต้องวันหลังต้องไปค้นรูปที่ท่านอาจารย์ถ่ายแล้วก็เอามาให้ดูจะได้มีประสบการณ์และมองเห็นแต่ว่าจำไว้ก่อนแล้วกัน เวลาเรามองหรืออีกอันหนึ่งอันนี้มองง่ายกว่า พิฆาตจ้องมองเนี่ย คือ เหมือนคนที่ เอา โผล่หน้าขึ้นมามองเรา หลังคาบ้านเพื่อนฝั่งตรงข้ามเป็นตึกแถวยาวๆอย่างนี้นะ แล้วก็มีห้องอันหนึ่งที่เขาไว้เป็นบันไดขึ้นไปดาดฟ้า นึกออกไหม ในลักษณะที่หลังคามันเท่ากันหมดเนี่ย แล้วมันมีอยู่ห้องห้องหนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมา มันจะเหมือนคนที่เกาะ แล้วก็ โผล่หัวมาแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นอัปมงคลทำให้เราเสียหายเหมือนกัน หรือโครงสร้างที่เป็น ที่จอดรถ แล้วทำเป็นลักษณะเหมือนเสืออ้าปาก อันนี้ก็ทำให้เราเสียหายเหมือนกัน นะอันนี้รวมๆอย่างนี้อาจารย์เรียกว่า พิฆาตหมดเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งรูปลักษณ์ที่มันเหมือนอาวุธ อาจารย์จะพูดถึงบ่อยก็คือ รั้วที่เราเอาเหล็กดัดแหลมๆไปใส่ใช่ไหม อาจารย์เรียกว่าหมื่นทะลุทะลุใจ จำได้ไหมการขโมยรอบบ้านเลยแล้วก็มีอีแหลมๆเนี่ยทิ่มไปไอ้ทิ่มขึ้นข้างบนเนี่ยพิฆาตฟ้าทำลายพลังอัปมงคล แต่ว่าจริงๆแล้วทำให้เป็นอัปมงคลกับบ้านเราเพราะทำลายพลังมงคลของฟ้าส่วนอีอันที่มันโค้งงอแล้วทิ่มเข้ามาหาตัวเองอันนี้สวยหนักเข้าไปใหญ่เลย นะอันนี้ก็เป็นพิฆาตปลายแหลมของเหล็กดัดที่ทิ่มเข้ามาหรือแม้กระทั่งลวดหนามที่เราต้องผ่านอันเล็กๆแค่นี้ มันก็มีผล นะเพราะว่ามวลของพลังถ้าเราย้อนกลับไปจำที่พี่รอนสอนเมื่อสัปดาห์พลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมค่อยๆเคลื่อนที่ เป็นลักษณะที่เบาบางค่อยๆเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเวลามันเจออะไรที่แหลมอะไรที่ คม มันจะถูกกรีดและฉีกขาด พอมันขาดออกจากกันปุ๊บมันจะกลายเป็นริ้วเล็กๆกระจายไปทั่วเลยมันไม่ได้หายไปนะแต่ว่ามันจะถูกแปลงสภาพกลายเป็นริ้วๆๆๆเล็กๆแล้วก็กระจาย อุปมาให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นเหมือนเราเอาเงินอย่างที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังว่าให้ล้านหนึ่ง เดี๋ยวผมให้พี่เกรียงไกรล้านหนึ่งนะ แต่ให้วันละบาท เดี๋ยวพี่เกรียงไกรมารับกับผมวันละบาท ไม่พี่ตายก่อนก็ผมตายก่อนละ เนี่ยมันไม่มีประโยชน์มันได้แต่ว่ามันรวมไม่ได้มันไม่มีประโยชน์ไอ้พลังแบบนี้อาจารย์เรียกว่าอุปสรรค ในการใช้ชีวิตหรือว่าอุปสรรคในการเจริญก้าวหน้าของเรามันจะทำให้เราทำงานแล้วมันมีปัญหาจุกจิกเยอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเราแค่ลบมันเราแค่ควบคุมมันมันก็หายไปแล้ว แล้วก็ แต่ไอ้พวกเหล็กแหลมๆแล้วก็พวกลวดหนามเนี่ยนะมันจะทำให้เหมือนกับ โดนนินทาถูกต่อว่าโดยไม่มีสาเหตุ ถ้าในฤกษ์ยามที่เวลามันถูกต้องมันเป็นเวลาชงเวลาไม่ดีมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ต้องระวัง หรือเนี่ยรุ่นพวกนี้ยังทันอยู่สมัยก่อนเวลาเขากันขโมยเขาจะเอาแก้วไปฝังไว้บนกำแพงอ่ะ นึกออกไหม มันไม่ได้มีประโยชน์หรอกมันจะข้ามเขาข้ามได้อยู่ดีแหละทำให้มันดูน่ากลัวงั้นแหละแล้วเราก็ซวยเองมันก็เป็นอัปมงคลสำหรับเรา นะถ้าเราไปไหนแล้วเราเห็นไอ้เหล็กแหลมๆเนี่ยนะแล้วมันมีลูกปิงปอง หรือมีลูกโป่งห้อยเนี่ยนะ สันนิษฐานได้ว่าบ้านนั้นมันเป็นลูกศิษย์อาจารย์ นะสมัยก่อนมีจุกน้ำปลาไอ้เหมือนที่เราไปยิงปืนก๊อกนะเอาจุกน้ำปลาใส่ บางบ้านก็คิดเอทหน่อยลูกปิงปองเสียบ ใช่ไหม เอาลูกโป่ง อันนั้นคือแก้ไขแต่ดีก็คือตัดออกไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องมี มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไอ้ส่วนพิฆาตหัวเสือหรือว่าพิฆาตคนจ้องมองเนี่ยนะ มันจะทำให้บ้านเรามีขโมยขึ้นบ้าน ถูกนินทา มันเหมือนกับว่า มีคนจ้องมองตลอดเวลานึกออกไหม แอบส่องมันจะมีเรื่องถูกเมาส์มอยคือดีแค่ไหนมันก็จะมีเรื่องแบบจุกจิก อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะหรือรูปลักษณ์เนี่ยก็คืออีกอันหนึ่งที่ซีเรียสคือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเห็นนะ แท้งเก็บน้ำที่เป็นรูปแคปซูลน่ะ แล้วขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วเรามองเห็นจากบ้านเรามองเห็นอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นตัวแทนของถ้วยยามันจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย ตราบที่เรายังเห็นอยู่ก็เป็นอัปมงคล แล้วก็ พิฆาตอีกอันหนึ่งเกิดจากการเคลื่อนไหว ที่ทำให้ สมดุลมันผิดปกติเช่นการลงอุโมงค์การขึ้นสะพานอย่างนี้ เดิมเนี่ยมันเป็นถนนวิ่งมาบ้านเราปกติดีๆอย่างเงี้ยมันก็คือพลังมันก็วิ่งมาปกติใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงอุโมงค์มาปุ๊บ ความปกติของพลังมันไม่มีแล้วมันกลายเป็นหิน หรือมันขึ้นทางลอยสะพานลอยข้ามบ้านเรา ก็จะทำให้เกิดผลเสียกับชีวิตเรา เพราะเราลองไปสังเกตดูว่าตรงไหนก็ตามที่มันมีสะพานข้ามแยกมีรถไฟฟ้าผ่าน บริเวณนั้นเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองจะลดลง นะลองไปสังเกตดูได้ไม่ว่าเป็นสุขุมวิทเป็นสีลม ส่วนที่มันเจริญหรือที่อยู่ได้จะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับทาง ขึ้นลงชานชาลา ส่วนใหญ่แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะกลายเป็นอาคาร พาณิชย์ ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ก็จะล้างซะส่วนใหญ่ต้องเป็นออฟฟิศต้องเป็นบริษัท หรือถ้าเป็นกิจการที่อยู่ได้ก็จะเป็นกิจการตัดผมทำฟัน ใช้ของมีคมอย่างเนี้ยหมออยู่ได้ ค้าขายเฉยๆอยู่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรุ่ง เนี่ยรูปแบบของการเคลื่อนที่ที่มันผิดปกติไปเนี่ยมันก็มีผลกับพลัง อีกอันหนึ่งนะซึ่งวันก่อนป่าเพิ่งอัดรายการกับคุณก้อยไป เราก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน บ้านเราถ้าเป็นตึกแถวแล้วเราอยู่ตรงข้ามกัน ไอ้บ้านตรงข้ามเป็นประตูที่เป็นชัตเตอร์ รู้จักไหมขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะเป็นพิฆาตด้วย ถ้าเรามองเห็นเนี่ยมันจะถูก กระทบกระเทือนนะ ทำให้เราคนในบ้านทะเลาะกัน เขาเรียกพิฆาตนกกระจอก จุกจิกจุกจิกจุกจิกแล้วเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน อันนี้คือกรณีที่เราไม่เคยมีความรู้นะเราก็กลับไปย้อนดูแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่แบบเนี้ยมันมีแถวบ้านเราไหมเรามีผลกระทบไหม แต่เวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนเพื่อควบคุมเดี๋ยวมันมีวิธีแก้ไขของมันเองไม่ต้องไปกังวลแต่ให้เข้าใจก่อนว่ามันเกิดผลร้ายกับชีวิตเรารูปทรงหรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นมีอิทธิพลกับเราทุกอย่างเลย อันนี้ข้อ7อันนี้ดูยากนิดหนึ่งเป็นพิฆาตที่ไร้รูปแบบนะไร้รูปลักษณ์ พิฆาตนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเวลาอาจารย์พูดถึงก็คือพิฆาตกลิ่น อย่างเช่นหน้าบ้านเราเขาขาย อาหาร ขายไก่ปิ้ง กลิ่นอาหารเนี่ยดูเหมือนจะดีนะแต่จริงๆกลิ่นอาหารเป็นอัปมงคล นะนั่นถึงเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้องห้ามคืออาชีพที่เป็นแม่ครัว ห้าม ตัวที่มีกลิ่นกับข้าวตลอดเวลาเป็นอัปมงคล ท่านอาจารย์เนี่ยซีเรียสมากขนาดถึงไอ้ สุกี้ที่ต้องเข้าไปกินแล้วมีหม้อไฟมีกระทะร้อน มีอะไรเงี้ยอาจารย์ไม่เคยไปนั่งกินเลย เพราะกลิ่นกับข้าวเนี่ยมันติดตัวทำให้ฮวงจุ้ยเราเสีย นะเป็นกลิ่นอาหารก็เหมือนกันก็จะทำให้พลังฮวงจุ้ยที่ผ่านเข้าหน้าบ้านเราเสียหาย บางครั้งเราเห็นแก่ค่าเช่าไม่กี่ร้อยเป็นสมมติหลักพันแล้วกันเราให้เขาไปตั้งร้านขายของขายหมูปิ้งขายไก่ปิ้งหน้าบ้านเราอย่างเนี้ยฮวงจุ้ยเราก็พัง มีตัวอย่างนะร้านลูกศิษย์อาจารย์ร้านทองที่บางลำพู ข้างหน้าให้เช่าข้างนี้ขายโคโคนัทพุดดิ้ง แล้วก็ข้างนี้ขายไก่ปิ้ง ข้างขนมครกอันนี้ก็ไก่ปิ้ง ลูกค้าร้านทองไม่มีเงียบกิ๊บเลยขนมครกขายดี ไก่ปิ้งขายดี อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ หรือร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆที่เรารู้จักเนี่ยแถวรัชดาอะไรพวกนี้ ก็ไม่รู้ขายวัสดุก่อสร้างมันไม่ดีไงก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็เอาร้านกาแฟมาตัดหน้าเคาน์เตอร์คิดตังค์ คือคนต้องเดินมาที่เคาน์เตอร์คิดตังค์อย่างนี้แต่ข้างๆเคาน์เตอร์คิดตังค์เอาร้านกาแฟมา แล้วมันก็มีเครื่องทำความร้อนมีอะไรใช่ไหมอันนี้ก็เสียหาย อันนี้เราก็ไม่ให้ หรืออย่าง คลาสสิกหรือลูกศิษย์เราที่เชียงใหม่วอร์มอัพอย่างนี้ วันนี้คืนนี้อยากขายป๊อปคอร์น มันทางเข้ามันก็มีอยู่แค่นี้ ดันเอาตู้ป๊อปคอร์นมาตั้ง ขวางทางเข้าเลยกินป๊อปคอร์นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ ก็ได้ไม่คุ้มเสียอาจารย์ก็จะพูดว่าไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นพิฆาตที่ไม่มีไม่เห็นรูปแบบเนี่ยแต่ว่าแก้ไขยากคือพิฆาตกลิ่น นะจำไว้เลย เคยพยายามสู้กับพิฆาตกลิ่นหลายครั้งเวลาท่านอาจารย์แก้ไขนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสำเร็จยากมากมันควบคุมยาก นะอันนี้พูดถึงกลิ่นอาหารนี่ ก็มันยังเหมือนก้ำกึ่งว่ามันดีนะ แต่ที่กลิ่นเหม็นเนี่ยจะปวดหัวหนักเข้าไปใหญ่เลย อย่างบางหมู่บ้านที่ท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ยเขาอยู่มาเขาก็ไม่เคยได้กลิ่น กองขยะ แถวอ่อนนุชอะ ประเวศ คือถ้าฝนไม่ตกอะไม่ได้กลิ่น เมื่อไหร่ที่ฝนตกอะโอ้โหเป็นกิโลหรือปศุสัตว์ เขาถึงห้ามไปอยู่ใกล้ๆปศุสัตว์ คอกหมูอย่างนครปฐมอย่างเงี้ยคือตอนที่มันไม่มีกลิ่นมันก็ไม่มีแต่ว่าเวลา มันมีฝนมีความชื้นมาเนี่ยมันก็จะมีอันเนี้ยลำบาก หรือข้างบ้านเลี้ยงสัตว์แล้วเขาไม่มีสุขอนามัยที่ดีอย่างเงี้ยก็ปวดหัวเหมือนกัน โอ้เราเคยไปตรวจ ตึก ทาวน์เฮาส์มั้ง เพื่อนบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวโอ้โหแบบ เลี้ยงหลายตัวด้วยแล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบด้วยปล่อยออกมา นี่หน้าบ้านต้องทำไข่กลขวดน้ำไม่เต็มเลย พี่ทำให้ทำไมหมามันขี้แล้วพี่วางแล้วมันไม่ขี้หรอกมันก็ขี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องวางหรอก มันไม่มีประโยชน์อันนี้ลำบากนะหรืออาหารเหมือนกัน อย่างบ้านอีกลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่ ข้างบ้านเป็นโรงงานทำขนมจีน มันก็จะมีกลิ่น เหมือนอาหารบูดอะ ตลอดเวลาอย่างเนี้ย ไอเนี้ยโอ้โหอาจารย์บอกว่าลำบากคือเราอาจจะมองมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่นิดหน่อยแต่เราต้องนึกสภาพว่าเราอยู่กับมันตลอดเวลา24ชั่วโมง มันจะเริ่มไม่มีความสุขแล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นทำให้เราเป็นคนขี้หงุดหงิด พื้นฐานเรามันก็จะทำให้อารมณ์เราไม่ดี พอเราอารมณ์ไม่ดีทุกอย่างในชีวิตเรามันก็จะเริ่มแย่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังว่าในการเลือกซื้อบ้านหรืออะไรเนี่ยก็ต้องควรจะดูองค์ประกอบพวกนี้ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งพิฆาตที่ไม่มีรูปแบบนะไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยแต่น่ากลัวที่สุดก็คือพิฆาตเสียง พิฆาตเสียงเนี่ยโดยทั่วๆไปเราจะพูดถึงอ่ะอย่างเช่นเสียงรถ ในทางฮวงจุ้ยเรามีข้อกำหนดว่า ถ้าเราสร้างบ้านถ้าเป็นที่พักอาศัยนะ ยืนแล้วได้ยินเสียงรถวิ่งเหมือนเสียงฝนตกตลอดเวลาหรือค่อนข้างบ่อยเป็นอัปมงคล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปถึงอาจารย์สอนว่าดูฮวงจุ้ยต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองล่างมองบนใช่ไหม มองบนก็คือแนวของเครื่องบิน เครื่องบินขึ้นลงก็เป็นเสียงพิฆาตเหมือนกัน ดังบางทีหลังคากระเบื้องหลังคาหลุดเลยนะ นั้นใครไม่อยู่ใกล้สนามบินก็ไม่รู้ นะ เสียงทะเล ถ้าเราอยู่บ้านเราแล้วเราได้ยินเสียงทะเลตลอดเวลาก็เป็นอัปมงคล เสียงน้ำตก ถ้าได้ยินตลอดเวลาก็เป็นอัปมงคล มันถึงมีข้อห้ามเวลาอยู่ทะเลถ้าจะอยู่ใกล้ทะเลต้องอยู่ไกลพอที่ไม่ได้ยินเสียงคลื่น ถ้าจะอยู่ริมน้ำต้องไกลพอที่ไม่ได้ยินเสียงน้ำไหล เพราะถ้าจะอยู่ชิดถนนต้อง ลึกพอที่จะไม่ได้ยินเสียงรถวิ่ง อันนี้ แต่ต้องแต่ก่อนนะอย่าไปเอาไปลงถ้าเป็นธุรกิจ เป็นร้านค้าอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเป็นที่พักอาศัยไม่ได้ ทำให้ฮวงจุ้ยเราเสียหาย แล้วมีอะไรอีก เสียงนี่ก็ที่เคยเจอแปลกๆเวลาไปตรวจฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เคยเจอมีอยู่ 3-4 เคสมั้ง มีเคสหนึ่งคือเสียงกรีดร้องของเด็กตลอดเวลา ข้างบ้านเขาอยู่กับคนที่ไม่ค่อยปกติ แล้วคนดูแลเขาไม่ค่อยดีมั้งแล้วบ้านมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์มันอยู่ชิดกัน แล้วมันก็จะ แบบเป็นเด็กที่ไม่ค่อยสมองไม่ดีนะเขาก็จะร้องแบบร้องกรีดร้องตลอดเวลาอันนี้แบบโอ้โห คืออยู่ได้นี่เก่งอ่ะพี่โคตรเก่งอ่ะพี่ห้ามออกบ้านเลย มาถึงพี่ต้องอยู่แต่ในบ้านอ่ะไม่งั้น เครียดไปด้วยอันนี้ครั้งหนึ่งที่เราเคยได้ยิน